สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของผมแทนบ้างแล้วนะครับไปออกช่องพี่ปอนมาเยอะวันนี้ลากพี่ปอนแล้วก็ยืมสตูพี่ปอนด้วยผมนึกว่ากล้องมานะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตนาฬิกาที่พี่ปอนเพิ่งจะซื้อมาสักห้าหกเรือนแล้วกัน
ครับผม ได้เลย
สั้นๆ คลิปนี้มีอะไรบ้างพี่ปอน
คือจริงๆ นาฬิกาที่ซื้อเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกเลยนะว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนแบบไหน
เหรอ
ชอบอะไร เพราะว่าก็ดูดิ ดูที่ซื้อ อันนี้คือล่าสุดที่รวมๆกัน อันนี้น่าจะซื้อมาใน week ไม่เกินสองอาทิตย์นี้ ทุกเรือนเลย อันนี้ไม่มีอันไหนเกินสองอาทิตย์เลย
คนบ้า
ก็จะไม่มีแพงๆ คือพี่ไม่คนไม่ได้ซื้อ
<laughs> คนบ้าซื้อนาฬิกาวีคหนึ่งหกเรือน
เฮ้ย ปกติ week ที่แล้วซื้อเกินหกไปเยอะเลย
โอ้ตายแล้ว
ซื้อมากกว่านี้อีก แต่ว่านี่คัดมาส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าคืออย่างที่เห็นฮะ มันก็จะเป็นการบ่งบอกแหละว่าพี่จะไม่ได้ซื้อของแบบแพงเยอะๆบ่อยๆอ่ะคือแบบเรือนเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ได้ซื้อบ่อยขนาดนั้นฮะ ไม่ได้ไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้น
ที่เห็นก็คือเอาไปเทรดออกไป
เออ ก็ก็ต้องมีอันเก่าเทรดบ้าง อันใหม่เข้ามา เวลามันมีเรือนเป็นหลักล้านเข้ามา มันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยซื้อได้เรื่อยๆ ซื้อแบบสนุกๆได้
อืมอ่ะเริ่มต้นจากเรือนที่ราคาเบาสุดก่อนดีกว่า
อ่ะ เอาเบาสุดก่อนเหรอ ตัวนี้แล้วกัน นี่
โอเค
ไอ้ตัวนี้จริงๆออกมานานแล้วนะ
คือ
แต่ว่าอ่ะคุณคุณเห็นคุณก็รู้ไหมว่าเป็น collab กับอะไร รู้ดิ
อ๋อมาริโอเหรอ
เออ
อ๋อ
คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เรือนเนี้ยมันมีมาก่อนหน้านี้ มันออกมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะ ไปไถๆดู Shopee แล้วไปเจอ thumbnail ขึ้นมาปั๊บ เอ้ย สีแบบ เห็นสีแบบริบๆอะเล็กๆก่อนอะว่าแบบ เอ้ย
มันเด่นดี
มันเหมือนมาริโอเลยว่ะ คือสีแบบคู่สีมันมาริโอเลยนึกออกไหมแค่เห็นสีก็ เฮ้ยมาริโอว่ะ พอคลิกเข้าไปปั๊บ เฮ้ยมาริโอจริงด้วย แล้วพอแบบไปดูสาย เอ้ย เป็นมาริโอ แล้วหน้าปัดเป็นกระดองเต่ากระโดดกระโดดเหยียบๆเนี่ย
อืม อ๋อ
แล้วแบบพอกดไฟมันก็แบบเป็นมาริโออีกอะคือ
ไม่เห็นเออนี่นี่เห็นละ
เนี่ยมันจะมีนู่นมีนี่คือเป็นมาริโอเลย แค่เนี้ยพอละชอบซื้อจบ
เออน่ารักดีนะแพงไหม
เอ่อราคาใน Shopee สี่พันสี่
อืมก็ราคาทั่วไป
ใช้โค้ด ลดไปอีกเหลือ สี่พันถ้วนอะไรเงี้ย
อืมอันนี้มันก็เป็นทรงแปดเหลี่ยม
อ่า แต่แต่นี่คือเครื่อง
ห้าพันหก
ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย เลยนะ ก็คือไม่มี Verta ไม่มีทั้งสิ้น คือ basic เครื่อง คือเครื่องแบบ เครื่องแบบอ่อนมากอ่ะเออ
ไม่ต้องมีหรอกไม่ได้ใช้หรอก
ก็ ก็ใช่ ไม่ได้ใช้ ก็พอละ
นี่ข้างหลังเป็น Nintendo ด้วยแล้วผมชอบที่มันมีความเป็นพิกเซลอ่ะพี่
ประมาณนั้น เออ
เนาะดูดิ
คือมันสีมันมาริโอเลย
อืม
ไม่ต้องมีตัวมาริโอก็รู้ว่านี่คือมาริโอ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็ตัวแรกชอบสนุกสนุกซื้อมา
โอเคไปตัวต่อไป
ใส่ใช้งานเก็บสะสมนะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปไล่ขึ้นมาเนี่ยก็ เออเป็นอันนี้แล้วกัน ราคาน่าจะน่าจะดูแบบโอเคที่สุด ก็เป็น Timex ครับผม ซื้อมาตอนที่ไปญี่ปุ่นจากน่าจะสองอาทิตย์ที่แล้วที่ไปเที่ยวมา
อืม
อืม
Timex
อ่า ปกติ Timex ก็จะมีคือ Timex เนี่ยมันจะมีหลายคอลเลกชัน
อือหือ
และหนึ่งในคอลเลกชันที่เป็นลาย high-end ของเขาอะซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ จะชื่อว่า Giorgio Galli
นี่โอเคตัวนี้
เป็นชื่อของดีไซเนอร์ เออ เป็นชื่อของดีไซเนอร์ มีรุ่น เอส วัน ออกมาแล้ว แล้วก็อันนี้รุ่น เอส ทู ซึ่ง line-up นี้เนี่ยจะเป็น
อ๋อ
line-up ที่พรีเมียมมากเลย ใช้เครื่องสวิสอะไรเงี้ย Swiss made อันนี้ Swiss made นะ
ว้าว
เป็น Timex ที่ผลิตในสวิส Swiss made ด้วยตัวเรือนเป็นไทเทเนียม สายเป็น เอฟ เค เอ็ม อย่างเทพบานพับก็ดี
เอฟเค เอ็มคืออะไรพี่ปอน
เอฟ เค เอ็ม คือยางที่คุณภาพดีมากๆ เหนียวเหนียวหนืดๆ เป็นยางที่พวก
อ๋อ
Patek พวก Rolex พวกแบรนด์ high-end ใช้กัน
ว้าว
เวลาทำสาย
มันคล้ายๆ Venezianico ของพี่เหมือนกันนะ
ใช่ feeling มันจะแบบมินิมอลเหมือนกัน คือมาแนวมินิมอล แล้วก็เนี่ย
อืม
ตัวเคสเนี่ย อารมณ์เหมือนโค้ดอะ เอ พี โค้ดนึกออกป่ะ
เออตรงเนี้ยมันมีรูอะ
มีรูมีทรงแล้วแบบมัน เฮ้ย มันดีไซน์ดีมากเลยอะมันสวยอะ
ครับผม
เออ แล้วก็ขนาด case size ก็ประมาณ สามสิบแปด มิล ใส่ง่าย ด้านหลังก็โชว์เครื่องเป็นเครื่องสวิส
อืม
น่าจะ Sellita มั้งถ้าจะไม่ผิด
ครับ โอเค
แล้วก็ระบุไทเทนงไทเทเนียม คือความเนี้ยบอะต้องบอกว่ามันเลย Timex ไปไกลมากเลย เพราะว่าราคาตัวนี้น่าจะประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน
ไทยไม่มีขาย
ไม่มีขาย ยังยังไม่เจอเลยนะ พยายามหาข้อมูลละ ยังไม่เจอขายในไทยเลย เพราะตอนแรกก็ตามหาซื้อเหมือนกัน
โอเค
จนแบบไม่เจอสักทีก็ไปซื้อญี่ปุ่นเลยอะไรเงี้ย ประมาณนี้ฮะ
อือฮึ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมา สนุกดี ใส่แล้วแบบ happy มากเลย
ข้างๆแบบ detail detail เหมือนแซนด์วิชเนาะ
เอ้ย สวยเลย แบบเป็นเป็น Timex ที่ชอบที่สุดละในตอนนี้
เนี่ยมี detail มันไม่ได้ปื้ดลงมาแบบมันมันมี
มีเป็น layer มีเป็นชั้น
เออ
แล้วก็ความคมความเนี้ยบอะวัดกับไอ้ตัวราคานาฬิกาสวิสราคาหลักเฉียดแสนได้เลยนะ
สุดยอดมากนะครับผม
เป็นไทเทเนียมด้วยประมาณนี้
อ่ะเรื่องต่อมา
นะฮะ ส่วนตัวต่อมาทุกวันนี้อ่านชื่อยี่ห้อไม่ถูกเลย <laughs> เพราะว่า
ใครทราบบ้าง
คือชื่อน่าจะเท่าที่พนักงานคือพนักงานเขาก็เป็นคนญี่ปุ่นอะเวลาถามว่าเอออันนี้อ่านว่าอะไรเขาเออโบโบอะไรเงี้ย
โบโบ
โบน่าจะโบโบ ชื่อโบโบหรือเบาๆแบรนด์ฝรั่งเศส
โบโบ มันคือแบรนด์ญี่ปุ่นเหรอ อ๋อ
น่าจะโบโบหรือไม่ก็เบาๆนี่แหละ แต่ว่าอันนี้ก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน อ่า
เบาๆน่าจะเป็นแบรนด์ไทย
ซื้อมาทริปเดียว ไม่ใช่ เบาๆก็ญี่ปุ่นไงอิเซ่อันนี้ก็น่าจะ
อ๋อ
อันนี้ซื้อมาทริปเดียวกับตอนที่ไปซื้อ Timex นี่แหละ
อ่า
อ่า ไอ้ Timex เมื่อกี้ อันนี้ซื้อ Loft นะฮะ เผื่อใครจะ
เฮ้ยที่ Loft เลยเหรอ
ที่ Loft อ่า ข้างใน Loft เนี่ย มันจะมีแผนกนาฬิกาที่เรียกว่า On Time
ครับ
On Time อ่ะก็จะขายตัวตัวตัวของ Timex ด้วยแต่ว่าอันนี้ซื้อที่ร้าน
อืม
เอช เอ็ม เอช Watch Store เป็น H เอช เอ็ม เอส ร้านอยู่ที่โอโมเตซันโด
ครับ
อ่า ก็เขาเป็นตัวแทนของยี่ห้อนี้ก็ไปซื้อมา
เฮ้ยดูเวลายากอยู่นะ
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่มีเอกลักษณ์เรื่องการทำเข็มมากๆ เข็มมันจะเป็นวงกลม คอนเซปต์เขาเนี่ยจะเป็นวงกลม
เออเจ๋งนะ
มันจะมีรุ่นที่กลมเยอะกว่านี้อีกนะ คือ marker ทุกอันเป็นรูวงกลมหมดเลยเว้ย แล้วคนที่กลัวรูอ่ะ จะเห็นแล้วจะขนลุกเลย
เออ
เออ แต่อันเนี้ยก็ยังดูแบบโอเคหน่อย แล้วก็สายเขาอะสายเขาเจ๋งมากเลย
เออผมชอบสายอะ
คือคือสายปกติสาย Milanese อะสังเกตนิดนึงมันจะมันจะตัดตรงๆใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้มันจะเข้าโค้งอะแล้วลองดู
เออมันเหมือน integrate เข้าไป
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวขอขอแกะให้ดูหน่อย แกะให้ดูหน่อย คุณดูตอนที่แกะออกมา ดูเขาตัดสายดิ ดูดิ
โอ้
แบบ เนี่ย มันเขาตัดมาเข้าขอบเข้ามุมตัวนี้พอดีเป๊ะอะ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่ปอนตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสามหมื่นถ้วนสามหมื่นสองแถวๆนี้สามห้ามั้งประมาณนั้นจำไม่ได้
อ่าฮะ อ๋อเครื่อง Open Case Back ด้วย
อ่า เครื่องอันนี้ อันนี้เป็น Miyota
อืม
โรเตอร์แบบนี้ Miyota เวลาใส่อ่ะ มันจะมีความแบบ Milanese Milanese นิดนึงเนาะ Milanese คือชื่อของสายถัก
อ๋อ
สายแบบเนี้ยเขาเรียกว่า Milanese
อ๋อโอเคครับ
เออมันน่าจะมาจากมิลานอะสมัยก่อนรบนักรบอะไรเงี้ย
แล้วมันก็ล็อกเข้าไป
ใช่ แล้วเวลามันอยู่บนข้อมันก็จะเงี้ย
กับ Buckle
ดูมีความเงินเงิน silver จริงๆมันมีหน้าอื่นด้วยนะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่านาฬิกามันคุมโทนมาสีเงินเงินแล้วอะก็เลยแบบอยากจะเป็นหน้าเงินเงินไปในตัวเลย
อืม
ซึ่งถามว่าดูเวลาง่ายไหม ดูไม่รู้เรื่องเลย เอาจริง
ดูยากมากนะมันคือคือคือมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง
เอาจริงๆอ่ะจุดตรงปลายวงกลม
เออ
อันนี้เอาไว้ดูแต่ว่าไม่ไหว คือดูยาก แต่ว่าเอาจริงก็ดูได้แหละ แต่ว่าดูในมือถือเอาสะดวกกว่า
ถ้าเกิดจะใช้ทำงานก็อย่าดีกว่า
ใช่ แต่ว่าชอบตรงเนี้ย ชอบความเนียนของตัวสายเขา Milanese
สายมันแบบ
smooth จัดๆอย่างกับผ้า
ใช่สายคือแบบเนียนกิ๊บ
ดีเวอร์
เออเนี่ยแบบ texture คือดีมากคือไม่มีอะไรที่แบบมันแหลมโผล่ขึ้นมาเลยอะ
ใช่มันแบบมันลื่นมากเลยอ่ะ อันนี้คือลูบปั๊บแบบมันเหมือนแบบเป็นสแตนเลสบางๆ คมๆแบบเรียบๆ
เออ
อะไรเงี้ยฮะ
ดีดีดีเป็นแบรนด์ใหม่ๆที่นำมานำเสนอนะครับ
ใช่ฮะ อันนี้ก็เบอร์เบอร์
อะไรอีกดีครับ
แล้วก็ถัดมาแพงขึ้นมาอีก step หนึ่งก็น่าจะเป็นตัว เอาราคาที่ซื้อได้แล้วกันนะตัวนี้ก็น่าจะแพงขึ้นมา
อืม
step หนึ่งก็คือเป็น Oris จำชื่อยังไม่ได้เลย ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์สุดเลยก็คือ
มันไม่ใช่ตัวธรรมดาเหรอพี่
เป็นตัว limited ฮะ
อ๋อ
คือปกติแล้ว Oris เนี่ย ตัว diver เขาอะก็จะเป็นสีทั่วไปมาตรฐานใช่ป่ะ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น
เฮ้ย
limited ที่ เดี๋ยวขอขออ่านชื่อนึงนะ
ฟอนต์ป่ะผมเห็นฟอนต์มันแปลกอะ
เออนี่แหละ ด้านหลังเนี่ยมันชื่อว่า L L D F เอาเป็น L F P L F P เอาเป็นว่าไอชื่อเนี้ยไอ L F P เนี่ยมันคือลีกฟุตบอลการกุศล
โอ
เออ้ที่ที่เขาจะเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือเด็กๆช่วยเหลือการกุศลต่างๆนานาเนี่ย ดังนั้นเขาก็เลยให้เด็กถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ คือพี่ยังไม่ได้อ่าน story มาเลยนะ ซื้อมานี่ยังไม่ได้ศึกษาเลย
เดี๋ยวเราไปรีวิวก่อน
เออ เดี๋ยวรอรีวิวก่อนจะได้เอา story มาเล่าให้ฟังแบบเป๊ะๆ แต่ว่าซื้อเพราะความชอบหน้าตาล้วนๆ ฟอนต์ทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยคือลายมือของเด็ก
ผมไม่น่ามันน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่อยู่ในมูลนิธิ เออ อย่างคำว่า Oris ก็เป็นตัวเขียนเขียนลายมือเลย
อืม
แล้วก็ด้านล่าง water resist เนี่ย สีมันจะแบบ colorful มากอะ่ะ คือแต่ละตัวอักษรจะมีสีของมันเองโดยเฉพาะ
ครับ
คือแค่เห็นแค่นี้โอเค ซื้อละ สวยน่ารัก
อืมไม่กี่สีพี่ปอน
เออมีแบบเดียวเลย รุ่นนี้แบบเดียว สีเดียว
อืม ราคาซื้อมา
ราคาป้ายก็แสนกว่าบาท แต่ว่าใช้โปรบัตรเครดิตบาบาบาในงาน Watch Fair เหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดแปดหมื่นถ้าจะไม่ผิด
อืมโอเคนะ
แถวๆนี้
แล้ว bezel พอมันเป็นสีเงินปุ๊บมันก็ดูแบบกลืนไปดีเนาะปกติเราจะเห็นแต่ bezel สีดำเนาะ
ใช่ก็ก็ดูเรียบร้อยดีใช่
ที่เป็นสีเงินก็สวยดี
ก็จะดูเรียบร้อยแล้วก็ทำให้หน้าปัดมันเด่น
อืม
คือการใช้ bezel แบบนี้หน้าปัดจะแบบป๊อปขึ้นมาเลยดูเด่น แล้วก็มันมองแล้วมันน่ารักอะ่ะ
จริงจริงจริง
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เห็นแค่โลโก้ Oris เป็นตัวเขียนก็ เอ้ย
โอ้
แบบเอาแล้วซื้อแล้วอะไรเงี้ยเออ
น่ารักละ ครับผม
น่ารักน่ารักดีนะฮะ
อ่ะไปตัวต่อมา
ส่วนตัวต่อมาไอตัวเนี้ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆโดยความบังเอิญนะครับ ก็คือ
แต่มันเป็นรุ่นที่มันออกมานานแล้วนะ
ใช่ ต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยก็ตัว Omega Speedmaster Reduced
เป็นยังไงบ้าง
จังหวะที่ซื้อคือ เล่น Facebook น่าจะประมาณ เอาเป็นว่า week เนี้ย week ที่ผ่านมาเนี่ย นั่งเล่น Facebook อยู่ที่บ้าน ก็นั่งเล่น Facebook แล้วก็ไถไป แล้วก็เจอคนประกาศขาย Speedmaster Reduced รุ่นกระจก Sapphire ซึ่งปกติ Reduced เนี่ยมันจะเป็นกระจกมันจะมี สอง แบบกระจก Hesalite กับกระจก Sapphire กระจก Hesalite เนี่ยมีเยอะมากเลย แล้วก็กระจก Sapphire จะเป็นปีท้ายๆแล้วที่ทำมาแล้วก็มีน้อยมาก
อืม
แต่ว่าส่วนมากเนี่ย Reduced ด้วยความที่เป็นนาฬิกาที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีอะเก่ามากอะไม่ค่อยมีกล่องใบ หายากมากที่จะมีแบบครบๆ และยิ่ง Sapphire เนี่ยเป็นยิ่งรุ่นที่ทำมันน้อยแล้วแบบมีกล่องใบด้วยก็ยิ่งหายาก แต่ก็เจอคนโพสต์ขายพอดี พอมีคนโพสต์ขายมาเสร็จปั๊บก็เฮ้ย ตัวที่เคยอยากได้นี่หว่า ก็ลองทักไปดู ลดราคาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแบบเออราคาได้เท่าไหร่ และเขาก็ทักมาพอพอพี่ทักไปใช่ป่ะ สวัสดีครับ รุ่นนี้ได้เท่าไหร่ครับ เขาก็ตอบมาว่า สวัสดีครับพี่ปอน สำหรับพี่ปอนให้ราคาเท่านี้เลยครับ
<chuckles>
โอเค
อ่าได้ราคามาดี
รู้จักเรารู้จักเราไง คือโอเค ถ้ารู้จักเราให้ราคาพิเศษเห็นเราแบบโอเครีวงรีวิวอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวโอเคได้เลยครับ เดี๋ยวตอนบ่ายไปไหนไหมครับ ตอนบ่ายเจอกัน ห้านาทีอ่ะได้เลย ตอนบ่ายส่งของมาถึงมือเลย จบ
ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Speedmaster ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
ใช่ เอาจริง ๆ ราคาอาจจะไม่ได้ถูกมากนะ เพราะว่าราคาประมาณแสนบวกลบอะไรเงี้ยแถวๆเกือบเกือบแสนอะเพิ่มอีกนิดนึงอะมันได้ตัว หนึ่งแปดหกหนึ่ง ละ
อืม
นึกออกไหมตัวแบบ Speedmaster รุ่นปกติรุ่นที่แบบมันเป็น Moonwatch ละ แต่ว่ามันจะไอรุ่นเนี้ยมันจะแก้pain point ตรงที่คนไม่ชอบ Manual Winding อะจะต้องมีรุ่นนี้รุ่นเดียวเลย
เพราะ หนึ่งแปดหกหนึ่ง มันหมุนยากมาก
มันเม็ดมะยมมันไม่ใหญ่มาก
มันขึ้นลานยากอะ
เออ มันมันไม่ใหญ่แล้วก็เวลาหมุนมันจะติดนั่นติดนี่นิดหน่อย มันเพิ่งมาแก้ใน สามแปดหกหนึ่ง ให้หมุนง่ายขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน manual อ่ะ คนที่ไม่อิน manual ก็จะแบบอยู่ยากมากนะ อย่างพี่อ่ะ พี่ใช้ manual ทีไรแบบไม่ไหวอ่ะ ต้องขายตลอดเลยแบบเอาไม่อยู่ นอกจากแบบมันจะมีเหตุผลจริงๆอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยพอมันเป็น automatic ดังนั้นก็ใส่ใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องมาคอยหมุนขึ้นลาน
ครับ
แต่ว่ากันตามตรงหน้าตาสู้ Moonwatch ไม่ได้ มุมพี่นะ
อ่ะใช่ใช่ผมผมว่าก็สู้ไม่ได้
ในมุมพี่ พี่ว่าไอเนี้ยมันเหมือนแบบคนตามันตาห่างอะ
อ่าฮะ
เหมือนคนตาห่างอะแต่
เนี่ยมันมีสี่วงสามวงอันนี้แล้วอันนี้มันเหมือนเป็นอีกวงหนึงอยู่ข้างบน
Moon เออ แต่ Moonwatch มันมันกลมกล่อมกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่ชอบเลยคือตำแหน่งเม็ดมะยมกับปุ่ม chronograph มันคนละระนาบกัน
อ
อะไรเงี้ยรู้ไหมเพราะอะไร
ืม ไม่รู้
ลองดูข้างๆนี้ จะเห็นว่าเม็ดมะยมอยู่ด้านล่าง chronograph ลอยด้านบน เห็นปะ
อ๋อ
ปกติมันจะอยู่ต้องอยู่ระนาบเดียวกัน
เท่ากันเหรอ
อ่า
อ๋อ นี่ผมไม่เคยสังเกตเลย
เพราะว่ามันมีสองเครื่องอยู่ในนี้
ฮะ
ก็คือด้านล่างอ่ะเป็นเครื่อง auto
ครับ
ก็คือเป็นเม็ดมะยมนี้ ก็อยู่ด้านล่างไป
อือฮึ
ส่วนด้านบนเป็นเครื่อง chronograph อย่างเดียว เป็นเครื่องจับเวลาอย่างเดียว
อ๋อ
แปะลงไป แยกเม็ดมะยมกัน
อ๋อ
สองชุด แปะกันไม่ใช่เครื่องเดียวนะ เหมือนมีสองเครื่องประกบกันอะแล้วก็แยกเม็ดมะยมใช้กันใช้งาน
อืม
แยกกันทำงานไปเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูแปลกๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าทำได้บางมากนะ การเอาสองเครื่องมาซ้อนกันแล้วแบบนี้ได้ก็ถือว่าก็ค่อนค่อนข้างบางละ
แล้วตัวเนี้ยเป็น strap แบบแต่งตัวง่ายมาก เปลี่ยน strap ได้เปลี่ยนสายได้ง่ายมาก
เออโอ้โหแบบ
เป็น strap monster
Omega Speedmaster มันคือ Strap Master จริงๆคือเปลี่ยนได้ทุกแนวจริง
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ย อ่า สายมัน สิบแปด มิลนะ หายากนิดนึง จริงๆ ถ้าสัก ยี่สิบ เนี่ยจะหาง่ายกว่า
ไม่หรอกสิบแปดก็ไปสั่งตัดก็ได้ก็
แต่พี่พี่มีสาย ยี่สิบ มิลในบ้านเนี่ยประมาณ สองร้อย กว่าเส้นไง
เออเดี๋ยวนี้ขโมยกลับดีกว่า
เออ เนี่ย เป็นกองเนี่ยไอ้ไอ้สามเล่มเนี่ย
เออขโมยกลับ
ยี่สิบ มิลเกือบ
Quick Release มีอันไหนบ้างขโมยกลับดีกว่านะครับ
เกือบหมดเลย เออเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีลองไปดู
อ่ะ มาที่อีกหนึ่งเรือน
อ่า ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมสร้างตำนานไว้นะครับ ก็คือซื้อทีเดียวสองเรือน <laughs> ในรุ่นก่อน
เหรอ
คือ คืออย่างนี้ Orient Star เนี่ย เขาจะมี line up ที่เป็น เอ่อ ต้องเล่าไงดี เอาเป็นว่ารุ่นเนี้ย ก่อนหน้าเนี้ยมันเคยมีมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นรุ่นที่เป็น skeleton บางๆ นี่บางมากเลยนะเนี่ย บาง slim แต่ว่าเป็น manual winding นะ แล้วก็ finishing ทุกอย่างคือจะแบบ
อ๋อ
คือ Orient Star รุ่นเนี้ยมันเป็น skeleton ที่ด้านในเล่นแสงเวอร์มากอะ่ะ มันสะท้อนกับเพชรอะ่ะ ดูด้านในอะ่ะ คือถ้าไม่บอกว่าเป็น steel เนี่ย หลายๆคนคิดว่าเป็นหน้าปัดเพชรนะ
อืม
เพราะมันเงามากแล้วก็บางมาก แต่ว่าตัวก่อนเนี่ยเป็นตัวปกติที่ขอบเป็นสีเงิน ด้านในก็จะแบบเป็นสีที่ไม่ได้เน้นความ contrast ขนาดนี้ ซึ่งตัวนั้นอ่ะพี่ชอบมาก พี่ชอบขนาดที่ว่าพี่ซื้อในประเทศไทยมาตัวหนึ่งละ แต่ว่ารุ่นนี้อ่ะในไทยอ่ะมันจะมากับสายเหล็กอย่างเดียวไม่แถมสาย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดที่ตัวที่เป็น original ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะเป็นสายหนังจระเข้มาให้ด้วย แต่ว่าสายจระเข้เอาเข้ามาในไทยมันมีปัญหาเยอะ เพราะเป็นสายจระเข้มันอาจจะต้องเดินเรื่องเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่แถมเลย
อืม
แล้วพี่ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ไปเจอมาในร้านว่า เอ้า มีแถมสายจระเข้อย่างสวยเลย ก็เลยซื้ออีกเรือนหนึ่งอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เลยมีสองเรือน กลับมาก็ขายเรือนในไทยทิ้งอะไรอย่างงี้
เฮ้ยขึ้นลานง่ายมากเลยอะ
smooth feeling ดี
ขึ้นลานดีมากทุกคน
เห็นไหมเริ่มติดใจ
คือนาฬิกา บางอย่างแบบแบบบางเรือนเนี้ยอย่างอ่ะผมใส่ เจ แอล ซี มาเนี่ยขึ้นลานโคตรยากเลย
อืม ใช่ ไม่มีมันเล็กด้วย
ขึ้นลานยากมากแบบฝืดมากเลยอะกว่าจะหมุนได้รอบนึงอะอันนี้คือแบบขึ้นลานดีมาก
อืมอืม มันเป็นแบบ feeling แบบ smooth smooth เพราะมันเป็นเครื่อง in house ไง
อ่า
feeling มันจะดูแบบดูแบบ
มันให้
ได้อะ
feel เหมือนแบบการขึ้นลานของแบบ Grand Seiko อะไรเงี้ย
ประมาณนั้นฮะ เพราะว่าราคาเขาก็
เออ
Grand Seiko เหมือนกันฮะ เพราะว่า
อืมเป็นคู่แข่งกันตอนนั้น
อย่างตัวเนี้ย พอมันเป็นตัวใหม่อ่ะมันก็มีการเปลี่ยนขอบ bezel เป็นสีดำละซึ่งชอบขึ้นมากๆเลย
ครับ
เพราะว่าตัวเดิมพี่ว่ามันอาจจะแบบดูเงินเงินไปหน่อย แต่พอตัวเนี้ยพอมันเติมขอบดำเข้ามา มีการไล่เฉด gradient ตรงขอบด้านนอกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนบางอย่างที่เขาใช้แบบเป็นซิลิเซียม เป็นแบบวัสดุที่มันเทพมากๆอ่ะ เข็มก็เป็น blue steel อย่างเงี้ย คือแบบสีมันลงตัวมากเป็นรุ่น
ครับ
limited ด้วยที่เปิดตัวมานะฮะ ก็เลยโอเค
อืม
ตัวนี้ก็โดนไปโดยปริยาย แล้วก็ตัวเก่าบ๊ายบาย ลาก่อนนะฮะ
<laughs> ก็อันนี้
เนี่ยนี่แหละได้ใหม่มาเก่าก็ต้องไปเป็น limited edition ผลิตมาร้อยเรือน
ว้าว
ทำมาน้อยมาก แต่ว่าแต่ว่านิดนึง ขอบ่นนิดหน่อย อันเนี้ย end link กลาง ถ้าเกิดดูจากด้านข้างเห็นไหม
อืม อืมอืม
end link คือยื่นออกมา คือคือสายข้อแรกอะยื่นออกมาข้างนอกเลย ยื่นมานอกขาเลย
มันก็เลยอ๋อนี่ไงเห็นไหมมันจะกลางเนี่ยตรงเนี้ย
เห็นปะ อย่างนี้เห็นปะอันนี้ลงมาใต้ขาเลย
อืมอันนี้มันจะแนบข้อกับเวลาใส่ปุ๊บมันจะแนบ
มันมันจะลงมาใต้ lug เลยอะสายอะแต่อันเนี้ย
ส่วนนี้มันกลางออกมา
มันจะกางออกมา ซึ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใส่ง่ายเนี่ยลงมาด้านใต้ขา lug แต่อันนี้มันอยู่ข้างนอกขาเลย
อืมรุ่นใหม่ๆนาฬิการุ่นใหม่มันจะทำแบบให้มันแนบแบบตกลงมาเลย
ใช่ เอาแต่เอาจริงๆนะ คนข้อมือใหญ่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก เพราะว่าอย่างเงี้ยข้อมือพัดก็น่าจะได้แหละ ถ้าเกิดแบบเป็นคนมาตรฐานเพราะว่า
ผมยัดเข้าไปไม่ได้เพราะนี่มันข้อให้ปอนเมื่อกี้จะลองแล้วไม่ได้
เออเพราะข้อพี่อย่างเงี้ยมันก็จะแบบนิดนึงอ่ะมันจะมันจะยื่นมันจะยื่นนิดหน่อย
<laughs> กลางนิดนึง
ก็เลยมีปัญหานิดหน่อยเป็นเป็น pain point อย่างเดียวเลยที่
อืม
ถ้าเกิดแก้ได้ก็คือแบบ perfect กว่านี้
รุ่นหน้าออกมาก็ขายรุ่นนี้ทิ้งแล้วก็ไปซื้ออันใหม่
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ถ้าเกิดมันแก้ตรงนี้นะฮะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ขอเมาท์นิดนึง Orient Star คือหนึ่งในยี่ห้อที่ทำกระจกตัดแสงที่ดีที่สุดในโลก
อืม
เมื่อกี้อาจจะไม่สังเกตนะฮะ คุณลองเปรียบเทียบกันกับอันนี้ก็ได้ อ่ะ อันนี้ชัดเลย ลองดูการสะท้อนแสงของกระจก
พี่ปอนเคยเอา
Timex
Citizen ให้ผมดูอันหนึ่ง
Citizen ก็เทพ
ใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ ตัวนั้นเป็น Seiko Astron
อ๋ออ๋อ
เนี่ย ลองดูความเงาเทียบกันดิ
อันนี้เช็ดแล้วนะ
เช็ดละ ก็ลอง ลองดูเวลามันโดนไฟก็ได้ ลองดู ลองดูจังหวะที่มันเบลไฟด้านหน้าเนี่ย
เดี๋ยวผมถือเทียบสองเรือนให้ทุกคนดู
เออ พัด พัดลองหมุนให้มันเบลโดนไฟ โดนไฟด้านใหญ่
อ่ะดูดูดูนี้ก่อนนี่ปุ๊บอ่ะ
อ่า
อันนี้ประมาณนี้
เวลา เวลามันเจอไฟมันจะติดเป็นยังไง มันจะแบบโดนกระจายใช่ไหม
มันก็เนี่ย ใช่มันก็จะ
มันจะโดนกระจายออกบางๆ ไม่คม
อืม
นี่อันนี้คือไฟที่
ดวงใหญ่มากนะ
ดวงใหญ่และแรงมากนะ
ทุกคนนะนี่คือไฟดวงนี้นะ
ดวงแบบเบลออ่ะเออ
มันเริ่มเทิ่มเลยนะ
แต่พอมันสะท้อนปั๊บอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้
มันจะแบบบางๆอ่ะ
อันนี้
อ่า มันจะแบบโดน โดน soft อ่ะเออโดน
เฟดเฟดเฟดหน่อย
soft อ่ะ ลองดูแบบนาฬิกา
แล้วอันนี้
ลองดูนาฬิกาแบบทั่วไป
ปุ๊บโหอ๋อมันสว่างมาก
เห็นป่ะ ก็คือเป็นสีธรรมชาติเลย
เออมันสว่างจนมองข้างในไม่เห็นเลย
ใช่
เมื่อกี้ยังมองข้างในเห็นอยู่เลย
อันนี้คือมันยังแบบ มันยังมีความเคลียร์เนี่ย เดี๋ยวลองหมุนให้เทียบกัน
อ๋อเออเออ
มันยังมีความแบบ เนี่ย มันยังมีความ
เออเออเห็นไหมแตกต่างกันนะ
fade ลงเนี่ย
เออว้าว
ซึ่งอันนี้คือไฟที่แรงมากแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเป็นแดดไฟทั่วไปคือตัดเกลี้ยงเลย อะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่
สุดยอดมาก
ชอบของ Orient Star มากนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาในช่วงนี้
ครับผม
จริงๆก็มีมากกว่านี้อีกเยอะเลย
เอานาฬิกาคุณมาโชว์ได้ไหม
นาฬิกาตัวไหน เอาตัวไหนฮะ
ตัวตัว Maurice Lacroix X Pond Review อันนี้ยังไม่ on on อีกนาน
ได้ ได้
ได้ไหม
ได้ งั้นเดี๋ยวไปหยิบก่อน
นะอ่ะมา
เดี๋ยวไปหยิบก่อน
ไหนๆก็พูดถึงนาฬิกาคุณปอนแล้วคลิปนี้ on ที่ปอนน่าจะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือรุ่นใหม่ของคุณปอนเขานะครับนี่
นี่ครับผม ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทำกับ Maurice Lacroix นะฮะ X Pond Review มีพูดถึงรีวิวเต็มกันไปแล้วนะฮะก็ไปดูในช่องที่ปอนได้นะครับแต่ว่าวันนี้ที่อยากจะเอามาให้ดูเพราะว่าเป็นนาฬิกาหนึ่งเรือนที่ผมว่ามีลักษณะที่แบบมันมันเป็นเอกลักษณ์ทั้งตัวของไอคอนเองของตัว
ครับผม
Maurice Lacroix นะครับแล้วก็สีสันที่พี่ปอนเขาเลือกมาสวยมากนะฮะ
อยากให้ใส่ง่ายๆอ่ะ เพราะว่าคือเป็นคนชอบนาฬิกา limited นะ แต่ว่าปัญหาโดยส่วนมากที่เจอมาโดยตลอดก็คือนาฬิกา limited หลายๆเรือนมันใส่จริงยาก
อืม
คือมันเอาไว้โชว์สวยนะ แต่ว่าใส่ทุกวันแบบ มันสีมันสีมันอาจจะเด่นเกินไปกระโดดเกินไปอะไรเงี้ยอยากได้ตัว
อืม
limited ที่ limited แต่ว่าใส่ได้ตลอดเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ หยิบใส่กับอะไรก็ได้ ชุดแบบไหนก็ได้อะไรเงี้ย
เนี่ยดูดิแล้วแบบเรือนนี้มันก็ไม่ได้หนา
อืม
ไซส์สามสิบเก้ามิล
ครับ
แล้วก็ใช้สีหน้าปัดสีขาวน้ำเงินแดงทองเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็น
ใช่
base ของขาวซึ่งดูดิ
ขาวนำ
เขาแบบขัดข้างในดีมากอะแบบลายข้างในอะลายพีระมิดข้างในเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้
เรียกว่าลาย Clou de Paris
ผมไม่เรียกเพราะมันเรียกยาก
Clou de Paris นะฮะ
ดูดิเออก็สวยดีนะครับตอนนี้ก็พี่ปอนก็ทำเป็น collab กับ Maurice Lacroix นะครับ
ครับครั้งแรกในชีวิตฮะ
ไปซื้อกันได้ นะ
ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่าในตอนที่คลิปนี้ออนนี่
เดี๋ยวตอนนี้ไป on ก็ไม่รู้เหมือนกันที่ปอนเขามีแถมเป็นกล่องของ
ไปลุ้นกัน
เอ่อ Time Zone
ใช่ครับ
เป็นกล่องหมุน
เป็น custom เป็นชื่อ Pond Review เลย
หมื่นกว่าบาทด้วยนะ
น่าผมจำราคาชัวร์ๆไม่ได้นะ แต่ว่าหมื่นหมื่นบวกลบอ่ะคือคือประมาณหมื่นอ่ะ
อืม
เพราะว่า Time Zone กล่องจะพรีเมียมมาก จะไม่ไม่ได้ทำแบบตัวถูกๆอ่ะ
ครับผม
ครับ
ก็เลยวันนี้นำมาฝากกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มได้ในช่องของพี่ปอนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ปอนด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำพอดแคสต์กันอีกหลาย
ได้เลย
อี พี เลยก็ไปติดตามที่ช่องพี่ปอนด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เจอกันฮะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ